ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 3613 หน้าเศษ1/2 สมิธพูดในที่นี้บทสนทนากลับกลายเป็นว่ายิ่งกว่านั้นเรามียาตะวันตกมากมาย แต่ยาตะวันออกของคุณไม่มี เช่นโรคจิตเช่นโรคไวรัสเป็นต้นโรคของระบบภูมิคุ้มกันเช่น AIDS และโรคระบบต่อมไร้ท่อในตนเองเช่น ไฮเปอร์ไทรอยดิซึมและไฮโปไทรอยดิซึม ในเวลานี้สมิธส่ายหน้าแล้วยิ้ม มีตัวอย่างที่คล้ายกันมากเกินไป ฉันจะไม่ทำทีละรายการเลย โดยรวมแล้วฉันคิดว่าการที่เราปฏิเสธไม่ให้ ยาของคุณเข้าสู่ตลาดของเราไม่ได้ทำให้คนของเราสูญเสียเพราะเรามีทางเลือกที่ดีกว่าในประเทศของเรา สมิธเรียกความภาคภูมิใจในตนเองของเว่ยเหลียง ความภาคภูมิใจในกระดูกเจาะลึก เขาตระหนักดีถึงทัศนคติของสมิธเป็นอย่างดีดูเหมือนว่าพวกเขาจะเคารพซึ่งกันและกันแต่ที่จริงแล้วเขาดูถูกและดูถูกเหยียดหยามการแพทย์แผนตะวันออกในกระดูกของเขา เมื่อเห็นเขาดูถูกเหยียดหยามการแพทย์ตะวันออกอย่างไม่เลือกปฏิบัติไวเลียง ก็อดไม่ได้ที่จะถามเขาว่าคุณสมิธคุณบอกว่ายาตะวันตกดีกว่าการแพทย์แผนตะวันออก ถ้าอย่างนั้นฉันอยากจะถามคุณว่าตอนนี้ตะวันตกสามารถรักษามะเร็งขั้นสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ มะเร็งขั้นสูงสมิธทำหน้าตกใจและรีบพูดทันทีว่ามะเร็งขั้นสูงเป็นปัญหาทางการแพทย์ทั่วโลก หากมียาเป้าหมายและไม่มีความต้านทานยาอาจยืดอายุได้หลายเดือนแต่ถ้า มันมาถึงจุดสิ้นสุดของการแพร่กระจายของร่างกายทั้งหมดและพระเจ้าก็ช่วยไม่ได้ เมื่อเขากล่าวว่ามีร่องรอยของความเศร้าโศกแวบระหว่างคิ้วของเขาแล้วเขาก็ส่ายหัวและยิ้มพูดด้วยการเสียดสีและดูถูกเล็กน้อยแต่ถึงกระนั้นการแพทย์ตะวันตกก็อยู่ในแวดวงมะเร็งเช่นกัน เว่ยเหลียงพยักหน้าด้วยความโกรธและพูดอย่างจริงจัง ฉันยอมรับว่ายาตะวันตกซึ่งเป็นวิธีการรักษาหลักที่สุดในโลกทำให้ มีส่วนร่วมอย่างมากต่อสังคมมนุษย์ทั้งหมดแต่นี่ไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์ของคุณ ปฏิเสธพื้นฐานของการแพทย์แผนตะวันออก หลังจากนั้นเขาถามสมิธว่า ฉันไม่รู้ว่าคุณสมิธเคยได้ยินข้อเท็จจริงที่ว่า ผู้ประกอบการชาวจีนที่รู้จักได้รับความทุกข์ทรมานจากมะเร็งตับอ่อนระยะลุกลามเมื่อไม่นานมานี้ แต่ตอนนี้หายดีแล้วหรือ สมิธกล่าวอย่างดูถูก เป็นไปได้อย่างไรมะเร็งตับอ่อนสามารถรักษาให้หายขาดได้ในระยะหลังๆ นี่เป็นเรื่องตลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การแพทย์อย่าบอกฉันว่าผู้ป่วยรายนี้คือตงฟาง รักษาด้วยยาแผนโบราณ ใช่ เว่ยเหลียงเงยหน้าขึ้นและพูดว่า มะเร็งตับอ่อนระยะลุกลาม ซึ่งแพทย์ชาวตะวันตกทุกคนตัดสินประหารชีวิต รักษาด้วยยาแผนโบราณ สมิธเยาะเย้ยอย่างเย็นชา คุณล้อเล่นกับฉัน เรียนด้านการแพทย์มา20 กว่าปีแบบคนปัญญาอ่อนในสายตาคุณหรือเปล่า ไวเลียงหยิบยาจิวเอ็กอวนไซเซา2กล่องที่เขาเตรียมไว้นานแล้ววางลงบนโต๊ะแล้วพูดกับสมิธ คุณสมิธนี่คือยาจิวเอ็กอวนไซเซาที่เราเพิ่งพัฒนาขึ้นนี่ยานี้พัฒนาขึ้นสำหรับโรคมะเร็งโดยเฉพาะ มีผลการรักษาโรคมะเร็งได้ดีมาก แม้แต่ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายก็สามารถรักษาชีวิตได้ตราบเท่าที่ใช้ยานี้ การใช้ยาในระยะยาวยังสามารถรักษาให้หายขาดได้ ในขณะที่ พูดไวเลียงเพิ่มระดับเสียงขึ้นเล็กน้อยและพูดอย่างหนักแน่น ถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถหาผู้ป่วยมะเร็งที่ป่วยหนักและพยายามทำสิ่งนี้ ด้วยระดับทางการแพทย์ของคุณตราบใดที่มีอาสาสมัครที่คอยช่วยเหลือยินดีที่จะลองถ่ายดู คุณจะสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาได้อย่างแน่นอน เมื่อถึงตอนนั้น คุณจะรู้ว่าผมล้อเล่นกับคุณหรือเปล่า การแสดงออกของสมิธค่อยๆเย็นลงเขาดึงผูกเขาจ้องที่เหวยเหลียงและกล่าวอย่างรวดเร็ว ฟังฉันไม่คิดมีคนเรียกผมออกไปสำหรับอาหารสำหรับ 30,000 ดอลลาร์หรือนั่งอยู่ที่นี่ฟังคุณ มัน ชอบพล่ามทั้งคืนแต่อย่าล้อผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายที่อยู่ตรงหน้าฉัน เมื่อ พูดถึงเรื่องนี้สมิธคำรามด้วยสีหน้าที่บิดเบี้ยว ลูกข้าลูกชายวัย 12 ปีที่น่ารักของฉัน เมื่อ 5 ปีที่แล้วเขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคกลีโอมาและได้รับการผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะหลายครั้ง ตอนนี้ได้เข้าสู่ระยะที่ 4 แล้วในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเขาได้ทนต่อความเจ็บปวดที่หลายคนไม่สามารถทนได้ตลอดชีวิต และฉันก็ได้ใช้วิธีการรักษาที่ดีที่สุดที่หาได้ในโลกนี้หมดแล้วด้วย เป็นเพราะเทคโนโลยีทางการแพทย์ชั้นยอดที่เขาสามารถอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะทิ้งฉันไปเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ดังนั้นถ้าคุณสามารถสัญญาว่าจะเลิกใช้ยาขยะที่ไม่สามารถอธิบายได้ และต่อจากนี้ไปฉันจะไม่พูดถึงผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ฉันสามารถรักษาความสุภาพเรียบร้อยของฉันและนั่งที่นี่เพื่อไปกับคุณได้ คุณกินอาหารมื้อนี้ บทที่ 3614 หน้าเศษ1/2 มิฉะนั้นฉันจะไปเดี๋ยวนี้ และ30,000 เหรียญสหรัฐของคุณฉันจะไม่คืนเงินให้คุณ ไวเลียงไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่ง ฉันรู้สึกเห็นอกเห็นใจเล็กน้อย เขาจึงกล่าวขอโทษว่าคุณสมิธฉันเสียใจมากที่ได้ยินเรื่องแบบนี้ ฉันขอใช้สิทธิถาม ตอนนี้ลูกชายของคุณเป็นอย่างไรบ้าง สมิธได้ยินคำถามนี้ความก้าวร้าวของเขาก็หายไปในทันที กลับอยู่ที่นั่น เป็นความสิ้นหวังและหมดหนทางจากก้นบึ้งของหัวใจ เขาถอนหายใจและบ่นว่า เมื่อครึ่งเดือนที่แล้วเขาเพิ่งได้รับ T-cell immunotherapy มูลค่า 470,000 ดอลลาร์จากโนวาติส ฟาร์มาเซลติคอลแต่ก็มีผลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ตอนนี้เนื้องอกของเขากลับมาเป็นซ้ำและด้วยการแพร่กระจายไปทั่วทั้งร่างกาย เมื่อ3 วันก่อนเนื้องอกที่ใหญ่ที่สุดในสมองของเขาได้กดทับเส้นประสาทตาของเขาแล้ว ตอนนี้เขาตาบอดแล้ว ฉันเมื่อกี้นี้เองเหตุผลที่ฉันมาสายเพราะ1 ชั่วโมงก่อนจะลงจากรถที่ทำงาน ภรรยาบอกฉันว่าการได้ยินของเขาได้รับผลกระทบด้วย และเขาได้ยินคนไม่ชัด ฉันจึงรีบไปโรงพยาบาลแพทย์ตามฉันมาฉันบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเขาหมดความหมายในการรักษาและเหลืออีกไม่เกิน1 เดือน พูดถึงเรื่องนี้สมิธกำหมัดแน่นแล้วพูดอย่างไม่เต็มใจว่าแต่ฉันยังต้องการจะลองใหม่อีกครั้ง เซลล์บำบัดไม่ได้ผลเพียงครั้งเดียวอาจจะ2 หรือ 3 ครั้งก็จะได้ผลแม้จะเพียงเท่านั้น อนุญาตให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปอีก2 หรือ 3 เดือนฉันยินดีเพราะมีเพียงเขาเท่านั้นที่มีชีวิตอยู่ ปาฏิหาริย์สามารถเกิดขึ้นได้ ไวเลียงผลักยาจิวเอ็กอวนไซเซา2 เม็ดให้เขาอีกครั้งและพูดอย่างจริงจัง เมื่อ สมิธเนื่องจากสถานการณ์ของลูกชายคุณอยู่ในภาวะวิกฤตแล้ว ฉันหวังว่าคุณสามารถละทิ้งอคติเกี่ยวกับยาแผนโบราณแบบตะวันออกและเลิกใช้ นำกล่องยา2 กล่องกลับมาแล้วลองให้เขาปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน การแสดงออกที่น่าสยดสยองของสมิธปรากฏขึ้นอีกครั้งและเขากวาดกล่อง2 กล่องของจิวเอ็กอวนไซเซา แวนลงไปที่พื้นอย่างรุนแรง คำรามอย่างโกรธเคือง ฉันบอกคุณแล้ว ทิ้งขยะของคุณ แม้ว่าคุณจะฆ่าฉันฉันจะไม่ใช้ลูกชายตัวน้อยของฉันเพื่อให้ยาแผนโบราณแบบย้อนกลับนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทดสอบ ไวเลียงรักษาการฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมมาโดยตลอดและเน้นย้ำถึงอารมณ์ของสมิธอยู่เสมอ แต่เขาไม่คาดคิดว่าแม้เขาจะรู้ดีนักสมิธก็ยังเต็มไปด้วยยาแผนโบราณแบบตะวันออกไม่เป็นมิตร ยิ่งไปกว่านั้นเย่เชนเป็นผู้มีพระคุณและเป็นเป้าหมายที่เขาชื่นชมมากที่สุดแต่เมื่อเห็นว่า เจียงวนทรายซาแวนที่สร้างโดยเย่เชนตัวเองถูกฝ่ายตรงข้ามทุบตีล้มลงกับพื้น เขาไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ทันทีที่เขาลุกขึ้นยืนและพูดอย่างโกรธเคือง คุณสมิธ ฉันยอมรับทัศนคติที่ดูถูกของคุณมาตลอด แต่ทัศนคติที่ภาคภูมิใจและเป็นที่หนึ่งของโลกของคุณนั้นมากเกินไปและขาดการฝึกฝน คุณคิดว่าฉันบินไปมากกว่าครึ่งโลกและใช้เงิน 50,000 เหรียญในการประชาสัมพันธ์เพื่อแกล้งคุณงั้นหรอ งั้นคุณก็เอาจริงเอาจังเกินไป ท้ายที่สุดเขาก้มลงและสร้างกล่องของจิวซวนสองกล่องขึ้นมาใหม่ มารูหยิบมันขึ้นมาเช็ดฝุ่นบนนั้นเบา ไม้ยมกและที่ในขณะเดียวกันก็ค่อยๆฟื้นฟูส่วนที่พังลงมาของกล่อง หลังจากนั้นเขาพูดกับสมิธอย่างจริงจัง คุณสมิธฉันขอให้คุณจำยานี้ชื่อของมันคือจิวเอ็กอวนไซซาแวน มันถูกสร้างขึ้นโดยปรมาจารย์ระดับสูงที่ฉันชื่นชม คุณไม่เชื่อสิ่งนี้ยาไม่สำคัญวันหนึ่งฉันจะบอกคุณว่าวันนี้คุณโง่แค่ไหน ความคิดของฉันที่เรียกว่าความภาคภูมิใจและความมั่นใจในตนเองของคุณก็เหมือนกบที่ก้นบ่อนั่งบนบ่อน้ำและดูท้องฟ้า ทันทีที่เสียงตกลงมาเขาก็ดึงกระเป๋าเดินทางขึ้นมาทันที เขาพูดอย่างเย็นชาว่า มื้อนี้ไม่ต้องไปต่อ เงินไม่ต้องคืน ลาก่อน สมิธประหลาดใจเล็กน้อยแต่ก็ยังยืนยัน ถ้าเป็นกรณีนี้ฉันจะไม่ส่งคุณออกไป ไวเลียงหันกลับมามองเขารู้สึกนุ่มนวลขึ้นเล็กน้อยวางกล่องของจิวเอ็กอวนไซหนึ่งกล่อง เจ้าว่านหันหลังให้เขาแล้วพูดเบาๆว่าถึงเจ้าจะหยิ่งยโสแต่เจ้าเด็กก็ไร้เดียงสาเสียแล้ว ข้าฝากกล่องยานี้ไว้ให้เจ้าเจ้าจะใช้ได้หรือไม่ได้เจ้าก็ทำได้เพื่อตัวคุณเอง